ชิดอะไรบ่แม่
ออกไตเอาจากหอยค่ะ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้เนี่ยจะไปหาซอนปลาซิวกับอีแม่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าเฮาสิได้หรือบ่ไปกันเลย เฮาสิมาซอนหนองนี่เนาะทุกคนเพราะว่ามันน้ำบก
โรคตาย
คันผายเฮาขาดบ่ได้ปาน มันลุ โอ้ดิแม่ป่านะกบบ่โดดฮะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ไปเจ้า
ปลาซิวบ่
อ้ากบลงไหล
อืมกบ โอ้ ปลาซิว
นี่นี่นี่
นี่พวกนี้ เย็บเอาบ่
เดี๋ยว มาให้กันเรื่องนี้
นี่พี่น้องปลาซิว ชิดเอาเลยบ่แม่
ออกไตเอาจากหอยค่ะ เก็บหอยค่ะ
เก็บเอาหอยเอาก่อน อุ้ยกระปูน้อยไปใส่ตามขาม
นี่จะจำไม่เถอะ
<laughs>
นี่คิดเอาไว้ลดหอย
นะ อันนี้หอยจูบ
เบอร์เลือกเอา
เลอะเอาคือบ่เลอะตอนนี้รถ
เบอร์ให้มันหอยมันก็นอนอยู่ลุ่มพูนเลย แล้วก็ปล่อยลงหนอง
อ่ะมาจับให้ เฮ็ดจะได้โลใช้รถ ปลาซิวยามมีมันได้เนาะแม่ มันกินดอกข้าว อืม บาทหนึ่ง
อะไรกินบุด
พอมก ไปซ่อนไปน้ำกันเลยบัดนี้ จับดีๆก่อน <laughs> คือว่าสิเลิกในนี่ฮะ มาซีดเบ็ดมือนี้มือนั้นหันในนี่แล้วครับสาวเตยเพิ่น บ่เลิกบันไดเนาะบ่เพียงกันโหเข้านี่แม่บนเฮาเลิก <laughs> พี่น้องค่อยเปียกกันแล้ว น้ำเข้าเต็มเกือบนะ ซ้ำบ่ได้ใส่เกือบเพิ่นกะ เบิ่งสิได้หรือบ่ ว้าวมีกระปู
กระปูกระปู
เอาคือบ่ได้
กบไปล่ะ
เอาแม่เก็บเอากระปู
เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวไปโซนเดี๋ยว
อ่าปลารุแล้ว น่ะปลารุแล้ว
หอยหอยหอย เอาพ่อปลาโลเล
ปลาหอยหอยคือด้วยใหญ่แท้ หอยกระทึกนะพี่น้อง
หอยง่ายง่ายปลา
ปลารดกับกระปู เบิ่งเขาชิละจับกระปู บ่ทันนั่น
หอย เอ๊ะเอ๊ะ
นี่กระปูอุ้ยตัวแม่
มัน น่ะตัวน้อยนะ
รอบนี้ได้แต่กระปู น้องนี่หอยหลายหลายพี่น้องเอ้ยหอยจูบ ลูกมันกระดำอยู่ ซ่อนถึกแต่บาดทำอิฐเนาะ คราวนี้เลยปะ ป้าหอยดำอยู่นี่ อุ้ยได้ปลาคอใหญ่ไหม เด้ได้ปลาคอใหญ่นะ บอกบกบแม่กบเอากบเอากบเอากบ
หอยจะกระโดดได้โพฮอดแก่
กบตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เช็ดแม่บ่ทันบ่ทันกะคัก <laughs> เจ้าดูแม่ บ่เอาบ่ ปล่อยมันบ่
กระปูเอาไหม
ได้กระปู อุ้ยได้สองตัวเออเออมันนี่มือนี่มือ
เอาแล้วแหละหอยเบอร์ไว้พี่น้องทึ่ง
เอาแม่ เบิ่งกบฮะ อ๋อกบตัวใหญ่ซะนี่แหละเนาะพี่น้อง ใช่ป่ะบ่เอา เอาแล้วนะตัวเดียวอ่ะถือกบเสย
ที่ถือบัดดีเนาะ
ป้าพี่น้องหอยทึก น้องนี่หอยหลายหลาย
อาเดดมืดให้ที่นะมา
นี่ได้ปลาคอใหญ่นะนี่ เอาลงไปขึ้นเก่า
โอ้โหไม่เห็นตัว
ว้าตัวโซนบาเดียวแล้วก็แกงหอยกะ นะ
เอาไปเลย ปล่อยไว้น้องทึ่ง
เอารถทั้งหอยทั้งปูทั้งปลา
ไม่ถึงเลิกออกไม่ถึงเลิกออก
แม่มันตึงบ่ยามนี่
บ่
เดือนดับบ่อยากตึงเนาะ
เป็นหอยอันนี้บ่ได้ตึงกับบ่แม่น ยามเดินเขาเบา
หน่วยใหญ่แต่ว่าบ่ตึง
หอยเออนั่นตึง หอยนี่บ่ตึงหอย
มานี่
ปากบานนั่น ได้แต่ยามเดียว
เก็บมาปล่อยแล้วบ่แม่ เก็บมาโฮมไว้มันก็เลยแพร่
หอยเอามาเจ้อันนั้นสิได้มาป่วย แนวมัน
ว่าเตอสอนบาดเดียว เมื่อเมื่อไว้แกงเลย
หยิบไปเนี้ยไปเนี้ย ขึ้นไปโซนตามตะลุกผู้บัดนี้เนาะ
อืมสิได้ปลาเข่งงามจังว่ะ
บ่น้ำไหลมันบ่ได้อันนั้น
น้ำลายมันอยากได้
ฝนตกวาน
กระเทินกันมันสิลงตอนมันก็บ่ลงลงโต่งมันก็บ่ลงมันกระเทินน้ำตัว เนี่ยปลาซิวกับสุดซ้ำนี่ <laughs>
แม่ลูกหอย
เนี่ยพี่น้องสอนบาทเดียวได้หอยพวกแกง บาทที่แรกอ่ะถึกแต่ปลาซิวบาทที่สองโอ้ยบาทที่สามตัวนี้ถึกหอย ใช่ไหม อ๋อ ดำอยู่ขนาด นี่ นี่เด้นี่เด้นี่เด้เป็นบออยู่นี่
มันหูลมว่าเพิ่นจะเข้าเบาได้
ป้าพี่น้องแม่นเบ่เลยหอยนี่นะ ลูกคนนะ ดำอยู่ โอ้คำมันใหญ่นี่ฉันทีได้หลาย ทั้งนี้มันออกน้ำหลังนะพี่น้องมันยัง
แต่ว่าอย่างไม่เป็นแต่ว่า
บ่สุก โอ้นี่
ว่าเมา
พอเมาพอเมาเฮ็ดข้าวเมา เมียว่าเมื่อยเมียว่าเมื่อยตัง
โอ้เด็กหน่อยยังไม่ ของมันอยู่
มันรีบก็มีแต่เนาะเออตัวตัวก้องตัวบ่ก้องก็มี
อะไรพวกนี้
บนสุกบนบ่สุก เฮาได้ใส่ปุ๋ยให้เนี่ย
งามเลย
งามหั่นแหละเขียวซ้ำ
เด็กคนดำมันชุ่มอยู่เนาะ
เบ็ดดำเขานี่
บัดทุกบัดแดงไม่ต้อง
ลมวอยวอย
เรา งานถึงเรื่องเจ๊แล้วเขากะ
เข้ากลางบ่ตัวนี้ ตัวนี้เข้ากลางแต่เพิ่นกะ ม่านกลมล่ะ โอ้กระปูกระปู เอามาขึ้นทีนี้ ปุ้ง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 
อืม
เหยียบน้ำ
งานงานอยู่
ป้าไม่ได้นี่ โอ้ได้อยู่เด้อพี่น้อง
ฮะ
ป้าพี่น้องชอนบนนี้มีกุ้ง นี่ตัวกุ้ง
ปู ปู
ป้าอีปูของนี่ตัวแม่
เอาเอาเอา
อุ้ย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 
อย่า
ยังไง
ที่จะรู้บ่
ปีงบ่โอ้ยตื่นเด้หลอกกัน
หลอกตัวเองสิเขา
หลอกกันว่าปีง นะ
ที่จะรู้ อุ้ยแล้วก็สิ โอ้ตัวมันสีดำดำน้ำดำจน ว่างนี่
เอาแล้วบ่นี่
อืม
หอยบ่ออกบ่
มือจะนั่งเลอะเอา
โอ้ยยังกินหนังเลยอยู่เก็บออก เนี่ยเนี่ย
เก็บทิมด้วย ได้
ก้าวออกเนี่ยหน่อยนึง เดี๋ยวซอน หนองไม้ ได้อยู่เนาะ โอ้ปนกันเลยไหม
เลย
กุ้งหอยปูปลากุ้งปนกันไปเลย
เอาหมูมา
ไป นี่อันนี้นะที่เก่งเขาใช้
มันจะหินบ่
อ๋อน้ำเลิกขนาดน้องเลย <laughs> น้ำเลิกน้ำเลิก ได้อยู่ว่าดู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 
อู้ดอก
กระปู ปลา
มีทั้งหอยมีทั้งซิว
ล้างก่อนแม่
เสือเล็บตีนฮักแล้ว ไปใส่กันไปเวลากระปูฮะ
ปลาเข่งพี่น้องได้ปลาเข่ง
เดี๋ยวแล้ว
นี่ สอนมาแต่โดนหาก็ได้ปลาใหญ่ตัวเดียวใหญ่สุดแล้วได้นี่
ใหญ่กว่าหมูเพราะ
มันในหอยกระถึกเลยพี่น้องเอ้ย
หอยตัวนี้พี่ได้หอยตัวนี้ค่ะ คนละรุ่นได้อันนี้
กุ้งก็มี กุ้งไข่กุ้งตัวไข่
ปล่อยไว้
นี่กุ้งตัวไข่ ปล่อยบ่แม่
ไว้ให้มันไข่
บ่เห็นเนาะกล้องเขาคือเป็นเบอร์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 
มันไข่
เอ้าปลาขอบอน
นี่ตัวตูนกับไข่
ไข่ละปล่อย ชิดนะแม่แม่มันสิไปบ่เลย เก็บเอาบ่
เอาหอยออก
ได้หอยพอแกงแล้วได้นี่ ซิวจักอยู่ใส่เบิดมีแต่หอย หอยทับเพิ่นเบิด ตัวใส่อยู่ได้ปลาซิว
มันอยู่ทั่วทีบเด้บ้านนี้
บางคนเขาก็กินก้อยดิบหน่อยปลาซิว
ฝนตกเมื่อวานนี่มันเลยอยู่ทั่วทีบ อยากอยู่ให้หน้าอยากอยู่ใส่แล้วบุจัก มันบริโฮมกันวัดดอกนะ
ล้างเงล้างเง จับไปผู้จัง
มา
อึบ พออะไรแม่ว่าอันยังไรแท้ เขางานเขาก่อใหญ่ขนาด เขางาน มีแต่เข้างานทางนี้ บ่เลิกเอาได้บาดนี่ เลิกหอยเลิกปูเลิกปลาออกจากกัน มีสับปะปีหูพึก
หอย
ใส่มอเตอร์ฮะ พ่อกำลังเกิดไก่
หมอเติงกับไปกินน้ำไอ้โจรน่ะ
ไก่เฮากัยังชำนี้แล้วเนาะ <laughs> โอ้ยเติ้ง เจ้าเฮ็ดหยังฮะ ขี้ลายแท้ ป้าป้าเมื่อเมื่อเมื่อแล่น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  <laughs> แต่ยักหัวเพิ่นเล่นกะตะไนตะไนตะไนอ่ะ
ว่าเขาจะถามผมอยู่ด้วยวัน
สิมาเลือกกระปูออกเนาะพี่น้องกับหอย กระปูได้หลายเติบได้ไหมเอ้ย หลายเติบเติบ หอยไหลก็มู่ ได้กบตัวหนึ่งเพราะ
เอาเอฟซีคือนำมึงดู
<laughs> นี่กบ
ที่บ่เห็นนี่
กบเพราะ นี่
เออพวกเอาไว้ปี
กบ ช้อนแล้วมันกระถึก โอ้ย
โอ้เรื่องไงเว้ย
<laughs> เติ้ง
เตึงเตึงเตึงโอเค
โอ้ยอยากโซ่อะไรนะเติ้งเนาะ
เรื่องไรนะ
เอาไว้ใส่นอนี่
ทำได้หา
มึงอ่ะนี่ครับนี่ครับตื้อเบิ่ง
ไปตองปุ๊บไว้
ฮะ
นี่ตื้อเบิ่งก้มอ่ะไม่ใช่
เด้ เอาไปให้มันยอกบ่ให้มันหมานกบ
เอ้ย
รอมันนะให้มันหมาน
ตึงตึง เตึงนี่ เตึง
เจ้าปลาซิวออกก่อนเนาะบัดนี้
เอาแล้ว
รู้สึกว่าตีแห้งเนาะบ่ถึง
ดอนแล้วปล่อยเขากินดอนเจ้าคุณออกมาเขาว่า
สิเอามือเฮ็ดใส่มกมกใส่พระอีตู้หอมๆ
มันเจโมบ่ว่า
<laughs> บ่แม่นใส่หม้อบ่หม้อก็ใส่ มกใส่ใบตอง บ่เนาะมกใส่หม้อมันจังสุกไว มกใส่ใบตองนะมัน มันหอมแต่ว่า มันนานได้กลิ่นหั้นนะ
เอาต่อ
แถมมันยังไหม้
เอาตึงเอา เอาตึงเอา
บางบางครั้งมันก็ไหม้ก้อนเนาะ
ตึงเอา
เอาเฮ็ดไผ่แห้งมันก็ไหม้
ทักมาขาเห็นน้ำครัว บุกเฮา
โอ้ได้หลายเติบเด้อทุกคน มีแต่ปลาตัวงามๆ เพราะเจ้าคือบจูดจะคือต่ออยากกินต่อเด้
ว่าแล้วไผ่ขึ้นได้ดิ
ยังต่อห้างหนึ่งเนาะในบ่อนอันหัวเถียงเฮานี่ มันหัง มันอยู่ต้นไม้สูงขึ้นบ่ได้ ต่อไม้เอาบ่ได้บ่พอ
โดยตรงมาเตะคือเก้าจูดแล้วกับพัน
ใจเนี่ยแม่
จูดแล้วกับพันก้อนมันคือเก้าถึงได้
อยากกินอีกเด้ตอนนั้นได้กินน้อยหนึ่ง
กินคุณจะกินนะ
ตัวลงเปนเอาตัวคุมเนาะ
ได้กินปลาแล้วก็มา
มันไปก้น
ไม่ล้มโลกแตกนะ
นี่หอยก็ได้พ่อแกงบ้านหนึ่งเนาะพี่น้อง
มันก็จ้างที่เด็ก
อันนี้กับปลา
โบกวิทได้บ่แรงเนาะ
ปลาได้หลายปลา แล้วก็มี
เลือกคุยใช่ไหม
กระปูได้สามอย่างพูนะพี่น้องวันนี้ อันนี้อันนี้จบละ กระปูนี่ปากไหม สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อพอกันคลิปหน้า สบายดี แมวแมวนี่ปลา ได้กินปลาแล้วก็มาเนาะ บ๊ายบาย ปิ้วปิ้ว